รุ่นหนึ่งครับ ที่ผมอยากแนะนำให้ท่านใช้แทรมโพลีนอีกรุ่นหนึ่งในใจ ถ้าคุณมีพื้นที่ใหญ่โตอันเนี้ย เป็นรุ่น Superfly นะครับ Superfly ตัวนี้ไม่แพงเลย เนี่ยแต่มันอยากความใหญ่นะคุณเนี่ยเด้งแบบสุดยอดเนี่ยมา ฟินมากอะฟินมาก บอกให้มันฟินมาก แล้วก็มันไม่กระแทกเลยเนี่ยเห็นไหมว้าวเนี่ยกระโดดตบ jumping jack jumping jack เต้นไงอย่างนี้ใช่ป่ะ อย่างเนี้ย jumping jack จะเฮฮาปาร์ตี้อย่างนี้ก็ได้ <laughs> สนุกดี เนี่ยเดี๋ยวลูกสาวก็มาเป็น นางแบบในการเต้นของเราเนี่ยเต้นแบบสนุกสนุก เนี่ยมาเลยครับชื่อน้องฟ้านะครับเธอกำลังขึ้นมานะครับเดี๋ยวกำลังจะ เอาหน้ากากออกด้วยนะวันนี้เราอยู่นอก พื้นที่นะแล้วเราก็มาเพื่อให้ safe นะเพื่อให้ safe เราก็ รูดซิปนิดนึง แล้วก็มาเต้นกัน เต้นอย่างนี้สนุกดีเห็นปะ
มันใหญ่มากเลยค่ะ
<laughs> นะ มันนอกจากตัวคุณเองสุขภาพดีแล้วลูก ถ้าคุณไปเต้นข้างนอกอ่ะเสียเวลาป่ะอยู่กับบ้านอย่างเนี้ยอยู่กับบ้านไม่ต้องออกไปไหนช่วงยิ่งช่วงนี้โควิดใช่ไหม มาเต้นเนี่ยโอ้มันฟิน10 นาที ไม่นานเกินไปสำหรับคุณเลยฟินมากอ่ะ แล้วมันเดินที่บอกมัน safety มากเห็นไหม ถ้า จะเด้งอึ้งเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรนะจะไปชนไปด้านไหนดีสมมติชนไปด้านนี้อึ้ง ก็ <laughs> เห็นไหมก็ไม่ล้มเลย บางคนมาห่วงว่าอ้าวเต้นแทรมโพลีนแล้วมันจะไม่ safe เนี่ย safe สบายสบาย คุณล้มไปยังไงก็ไม่เป็นไรนะ แล้วมันเป็นการฝึกการทรงตัวเดี๋ยวเมื่อ ตัวก่อนเนี่ยผมแนะนำให้ตัว Super Bounce ที่อยู่ในบ้านน่ะ40 นิ้ว ผู้ใหญ่80 กว่ายังเต้นได้เลย โอเคนะก็ขอให้ สุขภาพดีกันทุกคนนะ นอกจากคุณเองและครอบครัวสุขสันต์อีกหนีป่ะบ๊ายบาย พบกันใหม่นะครับ <laughs> โอเคบ๊ายบายครับสวัสดีครับ